สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel ครับผมสุคนวัฒน์ เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของวันหยุดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564 แล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 สถานการณ์โดยทั่วไปยังคงครุกรุ่นแล้วก็ดูวุ่นวาย นะครับเรื่องราวของ ผู้นำรัฐบาลนะครับนายกรัฐมนตรีและก็คนที่นะครับไม่ชอบ นะก็คือการประท้วงอยู่นอกสภาในขณะนี้คือ นะครับประชาชนที่เดือดร้อนนะครับเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของ การ หารายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวตอนนี้มันทำกันไม่ได้นะครับก็มีการประท้วงกันเยอะแยะมากมายเมื่อวานคนเพียบไปหมดนะครับ ในขณะเดียวกันที่สภา ก็จะมีเรื่องวุ่นๆนะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือเรื่องของ ใครบางคนที่พยายามจะอยู่ในอำนาจ นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเรากำลังสงสัยนะครับว่า ปากก็พูดว่าไม่ชอบไม่อยากอยู่ แต่ก็ยังอยู่ นะครับแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราประชาชนมองออกนะครับว่ามันมีเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่า ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นเนี่ย นะครับมันเยอะแยะมากมายอำนาจ บารมี นะครับใครที่มานั่งตรงนี้เนี่ยถ้าคิดว่ามันหอมหวน นะครับมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับไม่ฟังเสียงประชาชนจนเกิดการบาดเจ็บล้มตายเรื่องของการ ประท้วงชุมนุมหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา พอเข้ามานั่งในตำแหน่งนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกครับว่า นะครับใครที่เสวยสุขในตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยยอมลง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเดินไปไหนคนก็จะยกมือไหว้ นะ กราบนะครับแล้วก็ให้การเคารพ นะซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าณปัจจุบันนี้สถานการณ์ทุกอย่างในประเทศไทยนั้นเปลี่ยนไป คนไม่ได้ให้การเยินยอและเคารพกับคนที่ไม่น่าเคารพ เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่ากราบไหว้ นะครับเป็นผู้ใหญ่ที่เวลายืนในตำแหน่งที่มันมีศักดิ์ศรี นะครับมี ความเป็นผู้นำนะครับ โดยเฉพาะ นายกรัฐมนตรีตำแหน่งนี้เนี่ยผมยังถือว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติ นะครับถ้าเกิดคุณมานั่งแล้วเนี่ย อำนาจการสั่งการบารมีไม่มีใช้แต่อำนาจ นะครับผมเชื่อว่ามันไปไม่ได้นะครับประชาชนรู้ ว่าท่านทำไม่ถูก ในเรื่องต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นนะครับยิ่งเห็นมีการ นะครับคนบางกลุ่มเนี่ย ลากกระเป๋าเนี่ย 4-5 กระเป๋าเข้าไปที่รัฐสภา แล้วก็ไปทำอะไรกันบางอย่าง ที่เราเห็นภาพข่าวก็คือการอภิปรายการฟ้องร้องให้ประชาชนได้รู้ว่าการดำรงอยู่ การโหวตในเช้าของวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันสามารถทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แม้กระทั่งคนในสภานะครับประธานรัฐสภาก็ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ผมเริ่มมีความรู้สึกว่า คนหวงอำนาจ นะครับและไม่ได้แคร์ใยแสหรือว่าแยแสกับ ความรู้สึกของใครเลยนะครับหิ้วกระเป๋าทำไมจะทำ ไป แล้วแจกแล้วไง อะไรอย่างเงี้ยคนที่ร้องก็คือว่าไม่ได้แจกใช่ไหมล่ะคนที่มาร้องก็อยู่ในรัฐสภาไม่ได้รับใช่ไหมล่ะจึงเดือดร้อนอะไรประมาณนี้นะครับในการแถลงออกมามันเป็นประมาณนั้นนะครับผมเอง ริมทางชาแนลดูนะครับริมทางข่าวดูนะครับดูแล้วก็มาดูว่า เอ๊ะนี่ตกลงว่าเราประเทศเรานี่มันเป็นอะไรกัน นะครับพระสยามเทวาธิราชมีอยู่นะครับสิ่งที่เรียกว่า เป็นผู้ปกครองนะครับที่มีทศพิธราชธรรม ดูอยู่นะครับเราอยากฝากไปถึงนะครับท่านช่วย ขอความกรุณาว่าประชาชนตอนนี้ย่ำแย่เต็มทีครับ นะครับเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะตามกันนะครับว่าการโหวต เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจโหวตไว้วางใจจะเกิดอะไรขึ้นมีใครที่ผ่านบ้าง นะฮะแน่ๆครับมีเรื่องวุ่นแน่นอนวันนี้เราจับตามองนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น และประชาชนมอง เราเรียกได้แต่เรียกร้องแต่เขาไม่ได้ฟัง นะครับการโหมกระหน่ำโหมกระพือเรื่องของผู้คนที่กำลัง เขาเรียกว่าอะไร คือในเมื่อมันไม่มีกินไม่มีใช้ นะครับลูกๆต้องไปโรงเรียนนะครับเรื่องของการใช้จ่ายในครัวเรือนมันหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยอมตายดีกว่าประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ นะครับออกมากันเต็มถนนไปหมดนะครับผมก็ฝากถึงพี่ๆที่ทำหน้าที่ กองควบคุมฝูงชนตอนนี้ถ้ายังมีความรู้สึกว่า ศรัทธาในประชาชนอย่าไปศรัทธาเพียงแค่ใครบางคนที่อาสามาทำงานเพื่อประชาชนแล้วไม่ได้ทำนะ ใครที่เป็นเจ้ากระทรวงที่มีตำแหน่งหน้าที่อาสาเข้ามาทำแล้วไม่ได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่จีรังครับ ท่านควรจะวางอาวุธแล้วเข้ามาอยู่กับประชาชนเข้ามาสวมกอดเข้ามาคุย นะครับเข้ามาทำอะไรสักอย่างที่ประชาชนมีความรู้สึกอุ่นใจว่า ข้าราชการ นะที่อยู่ภายใต้ระบบของภาษีที่ประชาชนจ่ายไป นะครับท่านยังคงทำหน้าที่เป็นคนที่รักษากฎกติกา นะครับให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า ท่านมายืนอยู่ใกล้ครับแล้วมันอุ่นใจตรงนั้นดีกว่านะครับผมฝากด้วยนะฮะ วันนี้ภาพข่าวหนังสือพิมพ์เท่าที่ดูเนี่ยนะครับมันก็ ยังมีประเด็นนะครับเคลือบแคลงสงสัยกันระหว่างคนสองคนที่ตอนนี้นะครับระหว่างนายกกับ นะครับท่านผู้กองธรรมนัสนะครับตอนนี้เนี่ยได้ทราบข่าวว่าเมื่อคืนเนี่ยมีการไปขอโทษขอโพยกัน โดยกาวใจก็คือบิ๊กป้อมนะครับพาไปขอโทษขอโพยซึ่ง ผมเชื่อว่านั้นเป็นภาพ ที่สร้างขึ้นแต่ในความเป็นจริงมันจะเกิดยังไงเราไม่รู้นะครับงานนี้เช้านี้เราต้องติดตามแล้วว่า มันจะมีบทสรุปอย่างไร นะมันจะมีบทสรุปอย่างไร งานนี้นี่อาจจะเป็นนะครับก็เรียกว่าเสือซ่อนเล็บกัน นะครับหรือว่าถือมีดดาบอยู่ข้างหลังกันไล่แทงไล่ฟันกันแน่นอนนะครับงานนี้เลือดสาดคารัฐสภาแน่ติดตามกันต่อไปนะครับ บิ๊กป้อมยังคงยันนะครับว่าพลังประชารัฐนี่ไม่แตกแถวนะครับธรรมนัสยวบนะครับไหว้ขอโทษตู่ สิ่งที่ผมไม่เชื่ออย่างว่า คนที่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องนั้น จะยอมรับในสิ่งนี้ และคนที่เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเข้าไปที่สภาเนี่ย มันไม่ได้มีสภาพอะไรที่จะสามารถต่อรองอะไรได้นะครับในความรู้สึกของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนที่อยากฝากคืออย่าพยายามอ้างอิงว่าตัวเองสนิทกับสถาบัน อย่าพยายามอ้างอิงว่าตัวเองนั้นคุยได้นะครับเพียงคนคนเดียว วันนี้เราจะเห็นแน่นอนครับว่าเช้านี้ต้องมีเรื่องของการผูกเนคไทสีเหลืองกันมาบาน นะครับ เพราะอะไรครับเพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ประชาชนมองออกว่าท่านกำลังดึง สถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับงานนี้เราตามกันต่อนะครับว่าเช้านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสภาอุ้มประยุทธ์ขู่ยกระดับขับไล่นะครับ นี่ก็คือไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐนะฮะ สาธารณสุขเลิกซื้อชิโนแวคมันควรจะเลิกตั้งนานแล้วครับนะนั่นไปหลายล็อตแล้วครับหลายล็อตแล้วนะ ก็ นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากฝากก็คือเมื่อวานได้คุยกับทางพี่ที่ทำ เกี่ยวกับธนาคารนะครับก็ได้คุย ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ขอวนออกนอกนิดหนึ่งนะวันนี้เนี่ยคนที่ทำงานอยู่แบงค์เนี่ยอึดอัดใจ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการทำงานในตำแหน่งหน้าที่นี้คือการรักษา สภาพของเงินฝากของผู้ที่มาฝากเงิน นะครับคนที่มาฝากเงิน ก็หวังเรื่องของอัตราดอกเบี้ย นะครับคนที่ทำงานหน้าที่แบงก์ก็คือหวังที่จะให้คนเข้ามาฝากเยอะๆนะครับเพื่อรักษาดุล นะการเข้าออกของเงินนะครับแต่วันนี้เมื่อมีกฎหมายออกมานะครับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา คือการคุ้มครองเรื่องเงินฝาก ประเด็นสำคัญ วันนี้มันจะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเงินฝากหลายคนจะถูก โยกย้ายอันตรธานหายไป การคุ้มครองเงินฝากของคนที่มาฝากเงินเขาคุ้มครองแค่ล้านเดียวนะครับอย่าลืม เหมือนเจ้าหน้าที่แบงก์อยู่คนหนึ่งที่ตอนนี้เรื่องเงียบไปแล้วก็คือการโยกย้ายบัญชีถอนเงินจากบัญชีของลูกค้าเนี่ยไปอยู่ในบัญชีของตัวเอง นะครับแล้วก็ถอนออกไปจนหมด60 ล้าน ถึงวันนี้ยังไล่ล่าเอาเงินก้อนนั้นคืนไม่ได้ แต่แน่ๆ แบงค์ไม่ออกภาษามาว่าจะชดเชยนะครับตอนนี้ แบงค์ไม่ชดเชยอะชดเชยคือชดเชยเพียงแค่1 ล้านบาท ผมฝากไปถึงหลายๆคนที่มีเงินฝากเยอะๆใครที่มีเงินก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรแต่ใครที่มีเงินฝากเยอะๆพี่ที่ทำงานแบงค์นี่ก็บอกว่าเตรียมตัวหายนะกำลังมาเยือน ถ้ามีกฎระเบียบออกมาอย่างนี้เตรียมตัวอย่างเดียว นะครับเราไม่ได้กรุข่าวนะครับเราไม่ได้แค่เล่าข่าวให้เอามันแต่ว่ามันมีกติกาออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ที่ทำงานแบงก์ก็อึดอัดใจเริ่มทยอยลาออกกันตอนนี้นะครับไม่สามารถที่จะอยู่ในสถาบันตรงนั้นได้เพราะว่าเงินเดือนณปัจจุบันบางคนที่เข้าไปทำเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ลูกค้าที่มาฝากเงินต้องหาลูกค้าที่มาฝากเงินให้มากๆในขณะเดียวกันรัฐบาลกลับคุ้มครองเงินฝากแค่ล้านเดียว สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือว่าพยายามประคองและให้ลูกค้านั้นทำเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัย ประกันชีวิตประกันภัยประกันโน่นประกันนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ประคองไปแต่เงินเดือนกับสิ่งที่ทำ ตอนนี้ไม่แมทเลยนะครับเริ่มทยอยลาออกกันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจเอาไม่อยู่นะครับถึงแม้จะเปิดหรือปลดล็อกกิจการไปประมาณ29 จังหวัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ร้านค้าร้านรวงเปิดมาไม่มีคน นะเขาบอกว่าน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงนะครับถึงแม้จะมีการชโยร้องว่า เปิดสักทีจะได้มีรายได้นะครับคนงานจะได้ทำงานมีเงินดาวเงินเดือนกิน แต่จริงแล้วไม่ใช่ครับไม่มีลูกค้า กระบวนการในการที่จะช่วยเหลือตรงนี้ยังไง ผม เมื่อวานก็เห็นมีแมสเสจนะครับจากธนาคารเข้ามาให้ไปกู้เงินอะไรอย่างนี้เป็นเพียงเรื่องของ SMS ที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เดือดร้อนก็ลองไปยื่นดู นะครับไปยื่นดูได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับวันนี้ยังมีการเสียชีวิตเรื่องเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสอยู่ประมาณ257รายนะครับติดเชื้อก็ 15,000 นะครับหายป่วย 20,000 นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นล้านแล้วนะครับที่ป่วยสะสมกันอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณ 1.2 ล้าน นะฮะ ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะเมื่อไหร่นะฮะ เดลินิวครับแฉเลื่อยขาเก้าอี้บิ๊กตู่จ้าง 2,000 ล้านนะโอ้ตัวเลขไม่ธรรมดานะครับพลังประชารัฐพลิกเกมโหวตก็ยังไม่รู้ครับว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นวุ่นวายขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เราติดตามกันนะครับ จอฟันข้อหายาเสพติดผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับโจ้นะครับดาบตำรวจโบ้นะครับอย่าไปเรียกผู้กำกับเลยครับถ้ามีนิสัยแบบนี้นะครับ แต่ก็งานนี้เนี่ยทางกลุ่มของอัยการและก็ทนายและผู้เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบ ทั้งหมดนะก็เพื่อป้องกันความเสียหายหรือว่าการพลิกสำนวนคดีนั่นเองนะครับ มติชนครับ บิ๊กป้อม กาวใจพาธรรมนัสเข้าบ้านเคลียร์ไหว้ขอโทษบิ๊กตู่ไม่จบหรอกครับนี่เป็นการเริ่มต้นสำหรับ ข้อขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้นใจมันเมื่อมันไม่มี นะครับงานนี้เนี่ย ใจกับใจมันไม่แมทกันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามีอะไรที่เราต้องน่าติดตามกันต่อไปว่ามันจะสรุปประเด็นนี้กันยังไงนะครับ สาธารณสุขสั่งปรูพรม3 ศูนย์ทั่วประเทศ ก็ไปเรื่อยนะครับท่านสมูทตี้ไปเรื่อยนะประชาชนมีชีวิตนะครับวันนี้เนี่ยฉีดกันนี่บางคนก็ นะครับสลบคาเก้าอี้นะเหมือนคลิปที่ออกมานะครับ เป็นลมเดี้ยงกันไปนะงานนี้ก็ไม่มีความรับผิดชอบจากสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าสำนักงานประกันสังคมก็ นะครับใครเสียชีวิตก็มารับไป 50,000 นะครับสำหรับใครที่เป็น สมาชิกของ สำนักงานประกันสังคมนะที่จ่ายมาเพราะฉะนั้นฝากไปด้วยอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าฝากไปนะจ่ายเงินสมทบนะครับประกันตนนะครับเลือกโปรแกรมเราแล้วจ่ายไปนะครับเอา บัตรประชาชนของท่านเนี่ยนะครับไปที่เซเว่นแล้วก็ไป ชำระที่นั่นได้มีหลายโปรแกรมให้ท่านเลือกนะครับแล้วก็ ประมาณไม่เกิน7 วันนะครับที่มันจะ active เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอหน่อยนะครับแล้วก็เผื่อเวลาการทำงานด้วยเพราะว่าท่านผอ.สำนักงานประกันสังคมแจ้งบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ7 วันนะครับเวลาใครไปจ่ายที่ เซเว่นหรือว่าสะดวกซื้อเพราะมันมีเวลานะครับในการแช่อยู่ที่นั่นนะครับกระทรวงการคลังเขาไม่ได้รับ สิทธิ์ตรงนั้นนะครับเพียงแค่ตรวจสอบว่าท่านเข้ามายื่นละเงินสมทบแค่นั้นเองนะครับ จัด2เฟสรับนักท่องเที่ยวเปิดนะครับกทมเต็มรูปแบบเนี่ย1 ตุลาก็คือเดือนหน้านะครับก็ยังต้องดูกันต่อไปครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็ การดำรงอยู่ ด้วยอำนาจและบารมีนะครับผมไฮไลท์อยู่ว่าบารมีมีหรือเปล่านะครับมีแต่อำนาจตอนนี้อยากอยู่มากในตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับสำหรับ คนบางคนผมไม่แน่ใจว่าอยากอยู่เพื่ออะไรเมื่อไม่เห็นหัวประชาชนแล้วอยากอยู่ นะครับ อย่าอยู่เพราะท่านจะไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมประชาชนนี่ไม่ได้เลยนะครับ ประชาชนไม่เอาท่านจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆและก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรที่มากกว่านั้นหรือไม่อันนี้เราแค่ วิเคราะห์สถานการณ์ดูว่า หายนะกำลังมาเยือนนะครับใครที่เป็นผู้นำรัฐบาลแล้วไม่มองเห็นหัวประชาชนนะครับผมฝากด้วยนะฮะก็นะครับวันนี้ก็จะคุยกันแบบเบาๆเพราะว่าวันนี้วันเสาร์ ผมอยากให้ทุกท่านผ่อนคลายและก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากตอนนี้ผมกำลังจะทำสถานีวิทยุนะครับขึ้นมาเป็นวิทยุออนไลน์นะครับนั่นคือเกษตรนวมินทร์ Station นะครับอาจจะ ฝากกันด้วยนะครับ KASET นะครับ NAWAMIN แล้วก็ Station STATION เกษตรนวมินทร์ Station ไปฟังเพลงสากลเพลงไทยสากล นะครับเพลงลูกกรุง นะ เพราะๆนะครับเรานำเสนอให้คุณได้ผ่อนคลายกันที่นั่นนะครับเปิดกันทั้งวันจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนในแต่ละวันนะครับแล้วก็ในช่วงกลางวันแบบนี้ช่วงเช้าก่อน 9 โมงผมจะเปิดเพลงเป็นลักษณะบอสซ่าให้คุณได้กินกาแฟอร่อยๆกันไปหลังจากนั้นอาจจะเป็น เพลงไทยสากลเข้ามาไทยเบาๆนะครับเพราะๆนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมสกลวัฒน์ไปก่อนเราไปติดตามเรื่องของการ นะครับโหวต ที่รัฐสภากัน วันนี้เราดูหนังบู๊กันนะครับเช้าๆวันนี้นะครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะเราไปตามกันต่อนะครับว่าใครจะเป็นงูเห่าไม่งูเห่าใครจะเข้าข้างไหนนะครับแต่แน่ๆคือ ฝ่ายค้านนั่งตาปริบๆเลยนะครับเห็นกระเป๋าถือไปประมาณ 4-5 กระเป๋าใหญ่ๆเข้ารัฐสภา ประธานชวนก็นั่งตาปริบๆเหมือนกันในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรี ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ทำไงจริงครับ ขอบคุณมากครับติดตามกันนะครับอย่าลืมติดตามนะเกษตรนวมินทร์ Station นะครับวิทยุที่เราเป็นเพื่อนคุณ เพลงเบาๆเพราะๆครับสวัสดีครับ